2-7
แต้มตัวนี้ครับ2-7ครับ ราชบุรีตามอยู่ครับ2-7นะครับ ครับสุพรรณบุรี ไป8-2แต้มแล้วนะครับ
8-2
แต้มตอนนี้8-2ครับสุพรรณบุรีเป็นฝ่าย2ลูกครับมาดูเกมเสิร์ฟครับเสิร์ฟรองเท้าไปครับ โอ้โหครับเสิร์ฟ ace เลยครับจังหวะนี้ครับ
2-9
เสิร์ฟมาครับเอาครับมีหลุดไปครับว่ายังครับเปิด ยกเข้ามาว่ายังครับเตะซ้ายครับแตะยอด ตรงนี้ไม่ข้ามนะฮะ
10-2
แต้มตอนนี้10-2ครับโอ้โหครับนำห่างเลยครับ โอ้โหลูกนี้เกมเสิร์ฟไม่ธรรมดาครับ
3-10
3-10ครับมาดูเกมเสิร์ฟครับโอ้ ติดหัวเน็ตอยู่นิดเดียวครับ
11-3
11-10 11-3นะฮะ เกมเสิร์ฟไปแล้วครับตัดหัวเน็ตอีกแล้วครับโอ้โหครับไม่ธรรมดาจริงๆครับ นี่แหละครับโรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรีครับ
3-12
3-12ครับ มาครับแลกกันคนละหมัดแล้วครับโอ้ฮาวแล้วครับ นี่เลยเกมเสิร์ฟครับเสิร์ฟกินกันเลยฮะ
12-4
แต้มตอนนี้12-4ครับมาดูเกมเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไปแล้วครับโอ้โหครับยังเปิดได้ครับ ยกกลับเข้ามาไว้ครับลูกนี้ล้นครับมาครับ
5-12
ครับสุพรรณบุรียังเปิดได้ครับยกไปล้นแล้วฮะเจ้าตัวเล็กไว้ครับยกกลับมาอย่างนี้ครับ เตะซ้ายเตะหายเลยครับโอ้โหครับ ครับ ยังไม่ยอมครับชุดดาวรุ่งนะฮะ นี่แหละครับผลผลิตของโรงเรียนกีฬาครับ สู้กันได้ครับ
12-6
แต้มตอนนี้ครับ12-6ครับ มาดูเกมเซิร์ฟครับสุพรรณบุรีเสิร์ฟไปครับเอายังเปิดได้สบายครับยกมาอย่างนี้ครับตัวเตะไว้ครับไกลหน่อยยังเตะ โอ้โหครับ
ได้แต้ม
แก้ไขดีมากครับ ใจมาครับร่างกายก็มาครับโอ้โหครับ ไม่มียอมครับ
7-12
7-12ครับ เสิร์ฟไปหน้าซ้ายสุดเอาครับได้แต้มอีกแล้วครับ
ได้แต้ม
โอ้โหครับไม่ธรรมดาครับ
12-8
แต้มตอนนี้ครับ12-8ครับตามมาแล้วครับ ว่ายังไงครับเสิร์ฟไปเข้าช่องครับโอ้โหครับ
สุพรรณบุรีได้แต้ม8-13
8-13ครับ มาดูเกมเสิร์ฟครับโอ้โหเสิร์ฟหนักมากครับอ้าวครับยังแก้ไขได้ดีครับ แต่มาครับตัวเล็กว่ายังไงครับยกเข้ามาอย่างนี้ครับ เตะซ้ายยอดเลยครับโอ้โหครับ
สุพรรณบุรี สุพรรณบุรีได้แต้ม อยู่ครับ เบอร์6ครับ
สำหรับกติกาใหม่นี้นะครับลูกคู่ ในระหว่างการเล่นจะนับเป็น2นะครับซึ่งเมื่อกี้นี้ส่งผลเล่นลูกคู่ ก็นับเป็น2ครั้งแล้วโชว์แล้วเตะก็ถือว่าเป็นเล่นเป็น4ครั้งนะครับแจ้งให้ทราบแต่ถ้าลูกเสิร์ฟยังนับเป็นแค่1ครั้งนะครับ
อีกแต้มเดียวเกม14-8
แต้มตอนนี้ครับ14-8ครับแต้มเดียวเกมครับสุพรรณบุรีว่ายังไงครับเสิร์ฟเข้าเน็ตเลยฮะ
ได้แต้ม9-14
9-14ครับ เสิร์ฟมาแล้วครับลูกนี้ออกครับ
สุพรรณบุรีได้แต้ม15 2ทีมพร้อม เริ่ม 0-0
แต้มตอนนี้ครับ0-0ครับ เสิร์ฟไปแล้วครับโอ้โหครับยังเปิดได้ฮะสุพรรณบุรียกกลับเข้ามาไว้ครับตัวเตะโอ้โหเตะหายเลยครับ
สุพรรณบุรีได้แต้ม
เป็นรุ่น คู่หน้า ห้ามลีกกับทีมชาตินะครับแล้วก็เป็นแบ็ก40ครับแต่ถ้าเป็นเยาวชน ไม่ต่ำกว่า15ปีเสิร์ฟได้ครับ เป็นจำกัดเหลี่ยมแบ็กเกซีนะครับใน40เสิร์ฟนะครับ แบตยังไม่ได้ใช้เลยน้องใช้อีกเครื่องก่อน <laughs> เตะไกลไม่ข้ามนะฮะ
สุพรรณบุรีได้แต้ม
ครับอาจารย์บอยบอกว่าสุดยอดครับคุณชุดนี้ฮะ
0-2
ปั่นเองกับมือครับ 0-2ครับเสิร์ฟไปครับไม่ข้ามนะครับ
3-0
ตามตอนนี้3-0ครับมาดูเกมเสิร์ฟครับสุพรรณบุรีครับ เสิร์ฟมาเต็มข้อครับยังยกได้อยู่ครับ เตะซ้ายหายครับโอ้โหครับยังไม่ยอมฮะ ยังไม่ยอมรุ่นพี่ครับสุดยอดครับ
เหลือ
นี่แหละครับเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตั้งแต่เด็กครับ
4-6 1-3
เสิร์ฟไปแล้วครับ ไม่ข้ามนะ
สุดท้าย 7-4 4-1
แต้มตอนนี้4-1ครับ
ออก
มาดูเกมเสิร์ฟครับสุพรรณบุรีตัดยอดไปโอ้โหครับ
สุพรรณบุรีได้แต้ม
เสิร์ฟกินเจ้าตัวเล็กเลยฮะ
1-5
แต้มนำอยู่ที่1ครับต่อ5ครับ อ้าวครับยังล็อกได้อยู่หรือเปล่าครับโอ้โหเตะลูกนี้ออกครับ
สุพรรณได้แต้ม
เตะเต็มข้อจริงๆครับ สู้กับรุ่นพี่ได้สบายครับมาครับมาชมกันต่อครับ
ที่ตัวใครมาใหม่
โอ้ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณไม่เป็นไรไม่เดี๋ยว
ขอบคุณมาก
ช่วย
5-2
ได้ครับได้ครับ เสิร์ฟตัดยอนมาครับมันแก้ไขได้ดีครับตัวทำ
ออก
อ้าวครับ
สุพรรณบุรีได้แต้ม2-6
แต้มตอนนี้ครับ2-6ครับมาดูเกมเสิร์ฟครับ ยังสู้ได้อยู่นะครับอ้าวยังไม่ยอมนะฮะอ้าวครับ
ได้
ไต่มันแล้วครับคู่นี้ครับ ตีขึ้นมาเป็น3-6แล้วครับราชบุรีครับหรือทรงพลวิทยานั่นเองนะครับ
6-3
แต้มตอนนี้6-3ครับเซตที่3ครับ เสิร์ฟมาเอาอีกแล้วฮะตามมา4-6แล้วนะครับยังไม่ยอมครับ
4-6
แต้มตอนนี้ครับ4-6ครับ มาดูเกมเสิร์ฟครับ มาแล้วครับเกมเสิร์ฟ ลูกนี้ถือว่าออกครับกรรมการตัดสินชัดเจนครับ
7-4
แต้มตอนนี้ครับ7-4ครับ มาดูเกมเซิร์ฟครับ เสิร์ฟหลังเท้าไปยังเปิดได้ครับ อ้าวครับแก้ไขครับตัวเล็กไว้ครับแก้แปรครับมาฮะ อ้าวครับ สุพรรณบุรีว่ายังครับยกมาอย่างนี้ครับแต่ยอดเลยครับโอ้โหครับนี่แหละฮะ ประสบการณ์สำคัญนะฮะ
เป็นไงครับ ส่งผล 4-8
แต้มตอนนี้ครับ4-8ครับ เสิร์ฟมาแล้วครับเอาแล้วครับได้แต้มครับนี่แหละฮะ รุ่นน้องครับ สู้ทุกแต้มครับ
8-5
เสิร์ฟมาเอาครับเสิร์ฟอินเหมือนกันฮะสุพรรณบุรีครับ
ขออภัยผู้ตัดสินครับในสนามที่2นะครับคู่ต่อไปครับ ทีมโนเนมบีจะพบกับทีมน้องไททันครับเชิญที่สนามที่2ครับ โนเนมบีพบน้องไททันครับ
แต้มตัดยอดมาครับยังเปิดได้ครับ ยกเข้ามาอย่างนี้ครับ
สุพรรณบุรีได้แต้ม
เชิญนะครับที่สนามที่2น้องไททันกับ โนเนมบี
5
เสิร์ฟมาเอายังเปิดได้สบายครับยกกลับมาว่ายังไงครับไปหัวติดบล็อกครับยกกลับมา ตัวเตะว่ายังครับเสียอะไรครับจังหวะนี้ครับ
เสีย สุพรรณบุรีได้แต้ม
โนเนมบีบอกในสนามน้องไททันครับเชิญครับที่สนามที่2ครับ
5-11
แต้มตอนนี้ครับ5-11ครับ ทรงพลวิทยาตามอยู่นะครับลูกนี้เสิร์ฟออกนะฮะ
ผู้ตัดสิน
บุรีได้แต้ม
จับเวลาได้เลยนะครับ10 นาทีนะครับถ้าไม่พอต่อการแข่งขันก็
สุพรรณบุรี2 ประตู
ให้ทีมโนเนมบีชนะผ่านเลยนะครับ
12-5
แต้มตอนนี้12-5ครับ สุพรรณบุรีส่งลูกครับ ตัวเล็กยังเปิดได้ยกกลับมาฮะ โอ้ยังเตะดีครับโอ้โหครับไม่มีบล็อกฮะ ไปกลางคอร์ดเลยครับ
6-12
ตามตัวนี้ก็6-12ครับ ยังไม่ยอมรุ่นพี่ครับเอาครับเสิร์ฟกินรุ่นพี่เลยฮะ
12
ครับขอเชิญทีมน้องไททันครับ
12-7ครับ
ที่สนามที่2เลยครับ
เสิร์ฟมาเอาแล้วครับ
สุพรรณบุรีได้แต้ม
โรงเรียนบีมารอแล้วนะครับ
8-12
8-12ครับเอายังเปิดได้ครับสุพรรณบุรี
ฝ่ายจัดการแข่งขัน
ยกกลับมาไว้ยังไงครับตัวเตะ
แจ้งมานะครับว่า
ไปเข้าเน็ตเลยฮะโอ้โหครับ
ขอ ความกรุณานะครับให้ใส่ชุดแข่งขันให้เหมือนกันนะครับสำหรับนักกีฬานะครับถ้าทีมใดไม่พร้อมเราไม่ให้ทำการแข่งขันนะครับแจ้งให้ทราบนะครับชุดแข่งขันต้องเหมือนกันนะครับทุกทีมนะครับ หัวหน้าทีมพบกรรมการผู้ตัดสินเลยครับ
12-9
12-9ครับ เสิร์ฟตัดยอดมาเจ้าตัวเล็กว่ายังไงครับโอ้โหฮะยังกินเลยฮะ
สุพรรณบุรีได้แต้ม
กัน
9-13ออกสุพรรณบุรีได้แต้ม อีกแต้มเดียวเกม14-9
ลูกเดียวเกมครับครับยังล็อกอยู่ครับเจ้าตัวเล็กยังไม่ยอมครับลูกนี้ โอ้โหฮะ
สุพรรณบุรีได้แต้ม15-9เกม
เกมครับเป็นฝ่ายสุพรรณบุรีชนะไป2-1เซตครับเดี๋ยวรอชมคู่ต่อไปครับ
เชิญผู้เล่นออกจากคู่ที่สองที่สนามครับ ในเซตที่สาม